ก็ข้อมูลวันนี้นะครับผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับอ่านะเขาก็บอกว่าอย่างนี้นอมินีทุนจีนต่างชาติระบาดนะครับทุบ SME ไทยรัฐสั่งปูพรมตรวจสอบนะเดี๋ยวก็เลิกตรวจสอบก็ตรวจสอบกันไปสนุกสนานเป็นพักๆตรวจสอบจริงจังหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามันมีกันมาตั้งนานแล้วพอมีคนมาพูดเป็นประเด็นก็ตรวจสอบทีนะ นะครับก็เรื่องนี้เขาบอกว่า ชำแหละปมร้อนนะฮะทุนจีนต่างชาติใช้นอมินีคนไทยทำธุรกิจทุกระดับโดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวนะฮะสมาคมร้านอาหารรับปัญหาหนักผู้ประกอบการไทยร้องเรียนจำนวนมาก เผยทุนจีนมาแบบครบวงจร ชี้ปัญหามาจากความอ่อนแอของกฎหมายและคนบังคับใช้นอมินีสมุยนะยึดกิจการกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนอมินีหมดแล้วนะครับเอกชนร้องยกเครื่องกฎหมายต่างด้าวเข้มข้นนะครับรัฐบาลเกาะติดสั่งบูรณาการกระทรวงพาณิชย์กระทรวงแรงงาน ดี เอส ไอ และตม.โอ้โหตัวดีเลยงั้น <laughs> เพิ่งมีข่าว ดี เอส ไอ ไปไม่ใช่เหรอเอาเป็นว่าอ่ะเขารัฐบาลเขาสั่งให้ลุยตรวจสอบนอมินีจังหวัดท่องเที่ยวกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยานะครับใครนะฮะที่เป็นคนไทยนะฮะไปเปิดเป็นนอมินีให้เขาคือเป็นตัวแทนรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ของไม่ใช่ของเราอะไปเป็นหุ่นเชิดให้เขาอะโดนคุกสามปีนะฮะเออติดคุกสามปีนะฮะใครอย่าไปทำนะ เออนะไปเขาบอกว่าเนี่ยเป็นนอมินีทำร้านอาหารนะจดทะเบียนการค้านะจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนะไม่คุ้มนะครับ ระวังนะเขาบอกว่าจากกระแสนะที่มีผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารไทยออกมาร้องว่าปัจจุบันมีคนจีนถือวีซ่านักท่องเที่ยวเข้ามาประกอบธุรกิจร้านอาหารจำนวนมากเรียกว่าเข้ามาทำธุรกิจแบบไม่ถูกกฎหมายนะครับรวมถึงการใช้นอมินีคนไทยจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทแย่งอาชีพและพื้นที่ทำกินของคนไทยในทุกระดับชั้นโดยเฉพาะในย่านเยาวราชและห้วยขวางซึ่งพบร้านอาหารที่เป็นของคนจีนพนักงานชาวจีนเกือบทั้งร้านเปิดให้บริการจำนวนมากไม่ใช่ร้านอาหารหรอก <laughs> ขายหาบเร่แผงลอยนี่แม่งก็ เขมรพม่าเวียดนามเราตอนนี้ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเขาบอกว่าเรารู้เราเห็นเราได้ข้อมูลมาตลอดที่ทุนจีนเข้ามาเปิดธุรกิจร้านอาหารแบบครบวงจรคือใช้พนักงานชาวจีนสินค้าวัตถุดิบต่างๆก็นำเข้าจากจีนมีซูเปอร์มาร์เก็ตคนจีนเปิดให้บริการมีด้วยเหรออยู่ตรงไหน ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าเขาทำถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งถ้าเขาทำถูกต้องทั้งการขออนุญาตเปิดดำเนินการนำเข้าสินค้าในฐานะภาคเอกชนอย่างเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไม่เพียงแค่ชาวจีนเท่านั้นที่ไปซื้อสินค้าคนไทยจำนวนมากก็นิยมไปซื้อหรือใช้บริการด้วยเอ๊ะแล้วอย่างร้านอาหารที่เป็นคนเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยอย่างแถวทองหล่อเนี่ยโอ้เจ้าของร้านเป็นคนญี่ปุ่นเลยของแท้เลยเนี่ยมาจากญี่ปุ่นไม่ผิดวะ <laughs> เป็นนอมินีเหมือนกันเปล่าร้านอินเดียร้านอาหารอินเดียอะไรเงี้ยทำไมเขาไปกลัวแต่จีนวะเนี่ยญี่ปุ่นก็มาเหมือนกันไม่ใช่เหรอแต่เขาบอกว่าเนี่ยคนจีนเข้ามาเนี่ยมันน่ากลัวเพราะว่าอะไรไหมเขาบอกว่าต้องยอมรับนะว่าทุนต่างชาติ มีความได้เปรียบในด้านเงินทุนที่มีมากกว่าและนอกจากนี้คนจีนยังมีความขยันและอดทนมากกว่าคนไทยทำให้ผู้ประกอบการไทยไม่สามารถแข่งขันได้โอ้โห คือสรุปคือแม่ง มันอึดกว่าแล้วมันเก่งกว่าบอกเก่งกว่านี่ไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าขยันและอดทนมากกว่าคนไทยคนจีนเขาขยันและอดทนมากกว่า แต่เก่งกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะก็กระทรวงแรงงานนะเขาบอกว่าธุรกิจร้านอาหารธุรกิจที่ต้องแข่งขันเสรีดังนั้นผู้ประกอบการที่เข้ามาต้องทำให้ถูกต้อง นะครับ ก็เขาจะทำหนังสือไปยังกระทรวงแรงงานเพื่อให้ตรวจสอบการใช้แรงงานในธุรกิจทุนต่างชาตินะว่าใช้แรงงานแบบถูกต้องหรือไม่ต่อมานะครับเขาในส่วนของประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเขาบอกว่าอย่างนี้ปัญหากลุ่มทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารโรงแรมที่พักมีมานานแล้วนะมีมานานเป็นสิบปีแล้วประเด็นคือในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจเจอปัญหาโควิดทำให้หยุดดำเนินกิจการไปชั่วคราวประเด็นที่เกิดขึ้นในวันนี้คือส่วนหนึ่งอาจเป็นผลจากที่หลายธุรกิจที่มีลูกค้าเป้าหมายเป็นคนจีนเริ่มขยับตัวกลับมาทำธุรกิจอีกครั้งหลังจากจีนประกาศเปิดประเทศกว่าหนึ่งปีที่ประเทศไทยเพื่อเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินักท่องเที่ยวหลักที่เข้ามาส่วนใหญ่เป็นกลุ่มประเทศอาเซียนอินเดียและประเทศในแถบยุโรปแต่จำนวนก็ยังไม่มากนัก แม้กระทั่งรัสเซียซึ่งเคยเป็นตลาดนักท่องเที่ยวหลักของคนไทยก็เพิ่งทยอยเข้ามาช่วงปลายปี หกห้า ที่ผ่านมาหลังจากมีเครื่องบิน charter flight เข้ามาที่กรุงเทพพัทยาและภูเก็ตนะครับ สุดท้ายเขาบอกว่าต้องรื้อกฎหมายคุมเข้มนอมินีนะ อ่านะเพราะว่าการท่องเที่ยวไทยเนี่ยเน้นประเทศจีนเป็นหลักนะคนจีนมาเที่ยวเนี่ยเป็นตลาดใหญ่นะเป็นเขาเรียกว่า นักท่องเที่ยวจีนเป็นเข้ามาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อจีนเปิดประเทศนะทำให้ทุกภาคส่วนต้องคาดการณ์กันใหม่ว่าผู้ประกอบการหลายคนเริ่มมีความหวังกับคนจีนนะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญที่ทำธุรกิจกลับมาเปิดเพื่อรับกลุ่มคนจีนอีกครั้งนะนะแต่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยชอบเขานะ <laughs> ตอนนี้ก็มามามานะอยากต้อนรับซะเหลือเกิน นะครับก็เดินไป ผ่านสุวรรณภูมิไปเชียงรายจะมีป้ายต้อนรับนักท่องเที่ยวคนจีนเต็มไปหมดเลยอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของสมุยกันบ้างเขาบอกว่าสมุยแอบทำพูลวิลล่าหรูนะคือฝรั่งไปแอบทำนะครับปัจจุบันนี้นะครับกิจการบนเกาะสมุยนะครับทั้งที่พักร้านอาหารบาร์เบียร์นะตอนนี้คือบอกว่าฝรั่งเข้ามาฮุบกิจการไปหมดแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป็นของต่างชาติเป็นฝรั่งนะใช้คำว่าฝรั่งเลยแล้วกันเพราะเป็น เยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษรัสเซียเป็นต้นนะฮะอืมนะครับวิธีการทำธุรกิจของคนคนต่างชาติบนเกาะสมุยจะใช้ลักษณะนอมินีโดยเฉพาะนะโดยการทำธุรกิจที่พักต่างชาติจะไม่ลงทุนสร้างโรงแรมขนาดใหญ่แต่จะเข้ามาทำลักษณะธุรกิจอสังหาโดย ไปเช่าที่ระยะยาวนะฮะเช่นสามสิบปี ขนาดประมาณ หนึ่งถึงสอง ไร่แล้วจ้างทนายความทำเรื่องขออนุญาตสร้างเป็นบ้านที่อยู่อาศัย แล้วนำมาปล่อยเช่าเป็นพูลวิลล่าขนาดสี่ห้องสี่ห้องนอนนะหรือแปดห้องนอนหรือสิบห้องนอนนะมีทั้งแบบปล่อยเช่ารายวันและรายเดือนและรายปียกตัวอย่างบางแห่งที่ทำเป็นพูลวิลล่านะราคาคืนละ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทจองผ่านออนไลน์แจ้งเป็นบ้านพักอาศัยไม่ต้องเสียภาษีเหมือนการทำธุรกิจโรงแรมทำให้ท้องถิ่นไม่ได้ประโยชน์อะไรเก็บเขาเก็บภาษีที่และสิ่งปลูกสร้างได้นี่อย่างหาดยอดนิยมของสมุยเนี่ยนะครับเช่น หาดเฉวงหาดบ่อผุดหาดแม่น้ำเหลือเป็นธุรกิจของคนท้องถิ่นไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยสิ่งที่คนต่างชาติทำข้าราชการในท้องถิ่นที่อนุญาตให้ก่อสร้างก็ทราบดีกันอยู่แล้วนะเหมือนภาครัฐกำลังขายชาติอ่านะครับก็เลยเขาบอกว่ามันเลยทำให้ต่างชาติมันเข้ามาเสวยสุขในประเทศไทยนะ เออ นะนี่แหละก็ลองไปตรวจสอบกันดูแล้วกันนะสมุยมีจริงๆนะครับเขาทำกันมาตั้งนานละนะ นะในแหล่งข่าวสมุยนี่ผ่านไปแล้วนะอ่าทีมดูภูเก็ตนะภูเก็ตเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับที่จะเกิดโควิดเนี่ยทุนจีนและทุนต่างชาติต่างๆเข้ามาลงทุนทำธุรกิจนะในภูเก็ตกันมากพอสมควรโดยเฉพาะทุนจีนนะทำทั้งโรงแรมร้านอาหารธุรกิจเรือท่องเที่ยวในภูเก็ตอย่างที่มีข่าวทัวร์ศูนย์เหรียญไปแล้วนะปัจจุบันเนี่ยครับทุนจีนจะมากขึ้นมากกว่าเดิมหรือไม่ยังไม่สามารถสรุปได้ที่เห็นความเคลื่อนไหวตอนนี้เป็นพวกคนรัสเซียที่เข้ามาซื้อกิจการบ้านพักอาศัยคอนโดมิเนียมแล้วไปปล่อยเช่าให้คนรัสเซียด้วยกันที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวภูเก็ตส่วนพัทยาก็มีเหมือนกันนะพัทยาก็จะเป็นพวกยุโรปสแกนดิเนเวียหรือเปล่ากับพวกรัสเซียเนี่ยเยอะนะครับตอนนี้เขาบอกว่ามีกองทุนต่างชาติจากพวกยุโรปนะฮะเข้ามาซื้อกิจการต่างๆนะในพัทยานะตอนนี้พัทยาโอเคนะเขาบอกพัทยาเนี่ยเป็นของคนไทยอยู่สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ฝรั่งแต่ว่าสมุยนี่ครึ่งๆเป็นไทยกับต่างชาติไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็คือสรุปให้ฟังว่านอมินีเนี่ยมันมีกันมานานแล้วนะตอนนี้จังหวัดท่องเที่ยวต่างๆมีกลุ่มไหนไปเป็นนอมินีกันบ้างนะครับ นะอันนี้ก็คือข่าวที่ผมเอามาฝากนะครับจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ